สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการทำแกงเห็ดเผาะกัน ไม่แน่ใจว่าภาคอื่นเขาเรียกแบบนี้ไหม แต่คนอีสานเขาเรียกว่าเห็ดเผาะนะคะ
ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะนำเห็ดมาล้าง
จากนั้นเราก็เตรียมผักที่ต้องการที่จะใส่ลงไปในแกงแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ
ต้มเห็ดใส่กับน้ำย่านางเอาพอประมาณแล้วแต่ที่เราชอบน้ำน้อยน้ำมาก
จากนั้นเอาผักที่เราเตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปปรุงรสชาติตามใจชอบ
พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำผักที่เป็นใบลงไป
คนให้เข้ากันปรุงรสชาติตามใจชอบ จากนั้นก็นำไปเสิร์ฟได้เลยจ้า หน้าตาก็จะประมาณแบบนี้ ตัดคลิปไปหอมมาก
หลายเว้ย แซ่บ เราถามมัน มันบ่เว้าเลยนะ
ความรู้สึกเฮาเป็นจั่งใด